สวัสดีครับ ประทีป ชิณวงศ์ครับ ประธานกรรมการบริษัท J&P City Group ผู้ก่อตั้ง JAP เครือข่ายผู้บริโภคที่คุณและใครๆสามารถร่ำรวยได้โดยไม่ต้องลงทุน ก่อนที่ผมจะพูดนะฮะวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับแผนรายได้ของ เครือข่ายผู้บริโภค นะครับ JAP เนี่ยนะครับว่ามันเป็นยังไง ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นนะครับ ผมต้องเรียนถามอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ใช่ไหมครับ จริงไหมครับ ในกิจวัตรประจำวันของเราพวกเราทุกคนนะฮะคนทุกคนนะฮะ ล้วนแล้วต้องใช้สินค้าจำเป็น ตื่นเช้ามาเราต้องแปรงฟันต้องใช้ยาสีฟัน ล้างหน้าใช้สบู่อาบน้ำสระผมใช้แชมพูสบู่เหลวครีมนวดอะไรก็แล้วแต่ ทุกบ้านต้องใช้ผงซักฟอกปรับผ้านุ่มต้องล้างจานรีดผ้านู่นนี่นั่น ของเหล่านี้ทุกวันเนี่ยเราซื้อสินค้าตามห้างสรรพสินค้า นะครับห้างสรรพสินค้าเขาก็รวยแล้ว แต่พวกเรายังมีชีวิตอยู่เหมือนเดิม <coughs> ยิ่งในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะฮะทุกคนนะครับทุกคนคนทุกคนเนี่ยมีรายได้น้อย สูญเสียโอกาสในการสร้างรายได้ เมื่อทุกคนสูญเสียโอกาสในการสร้างรายได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ไม่รู้จะทำยังไง ผมกำลังบอกว่ามีวิธีการสร้างรายได้แบบนี้ครับ เอาค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับมาสร้างรายได้กัน อย่าลืมนะครับ ของทุกชิ้นนะครับ ยาสีฟันมีมันก็มีกำไรของมันอยู่ในตัวผงซักฟอกมันก็มีกำไรของมันอยู่ในตัว เพียงแค่คุณเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับเรา มาเป็นหุ้นส่วนกับ JAP มาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท J&P City Group นะครับ การเป็นหุ้นส่วนยากไหม อันดับแรกครับ ไม่มีค่าสมัครในการเข้าเป็นหุ้นส่วนใดๆ ฟรีฮะ เข้ามาเป็นหุ้นส่วนเราฟรีครับ ใช้แฟรนไชส์ของเราฟรี นะครับขณะเดียวกันเราจะเป็นหุ้นส่วนได้ไงครับ ใช้สินค้าครับ ทุกคนเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าจากห้างครับนะครับก่อนอื่นสมัครฟรีก่อนนะฮะ สมัครฟรี ใช้สินค้านะครับ ใช้สินค้า ในแต่ละเดือนในแต่ละครอบครัว แต่ละเดือนแต่ละครอบครัวทุกคนใช้สินค้าเดือนละ มากกว่า1,000 บาท ใช่ไม่ใช่ แบ่งมาซื้อในระบบ ของ J&P City Group ไม่ต้องเยอะฮะ เอาแค่บางส่วนเอาที่จำเป็นนะฮะ ประมาณเดือนละ800 บาทเนี่ย ประมาณเดือนละ800 บาท ไม่ใช่เรื่องยากใช่ไม่ใช่ เพราะมันจำเป็นต้องใช้ ขณะในการซื้อเสร็จแล้ว800 บาท มันจะเท่ากับ300 PV หรือ300 คะแนน Point Value ไอ้300 คะแนนตรงนี้เราจะเอามาคำนวณเป็นผลประโยชน์ให้กับทุกคน ทีนี้ผลประโยชน์มันเกิดยังไงครับ ถ้าตัวเราซื้อขึ้นมาครับ ตัวเราก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับเมื่อตัวเราอยู่ตรงนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับใครก็แล้วแต่ที่สมัครเป็นสมาชิกของบริษัท JNP City Group สมัครเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับเรานะครับบริษัทก็จะจับเรียงต่อกันไปแบบนี้ครับโดยอัตโนมัติ คนที่1สมัครเข้ามาคนที่2สมัครเข้ามาคนที่3สมัครเข้ามามันก็จะเรียงต่อเมื่อเรามาเป็นคนแรกคน1 2 3ก็จะมาเรียงต่อให้เรา ทุกครั้งที่คนที่1 2 3ซื้อสินค้านะครับตัวเราจะได้ผลประโยชน์กลับไปนี่คือ 40% ของคะแนนที่มันเกิด ถ้าเขาซื้อ300คะแนนนั่นหมายความว่า900 300 300 300 600 900 93 27ได้เราได้270 บาท กลับไป ขณะเดียวกันครับถ้ามีคนสมัครเข้ามาเรื่อยครับเราก็จะมาเรียงต่ออย่างนี้ไปครับ1แตก3ลงไปเรื่อยๆคือเรียงไปเรื่อยๆครับ เรียงไปเรื่อยๆ อันนี้คือชั้นที่1อันนี้ชั้นที่2ชั้นที่2ครับซื้อเขาซื้อเท่าไหร่บริษัทจ่ายให้เรา 10% ของคะแนน ชั้นที่3นะเขาซื้อเมื่อไหร่ชั้นที่3ที่ต่อลงมานะฮะต่อลงมาแบบเนี้ยเราได้ 5% ของคะแนน ชั้นที่4นะครับเดี๋ยวต่อชั้นที่4ชั้นที่4ซื้อเท่าไหร่เราได้ 5% ของคะแนนชั้นที่4ชั้นที่5ชั้นที่5ซื้อเมื่อไหร่เราได้ 5% ของคะแนนชั้นที่6 6ซื้อเมื่อเท่าไหร่เราได้ 5% ของคะแนน ชั้นที่7นะครับชั้นที่7 7ซื้อกันเท่าไหร่ เอ้ยชั้นที่6อ่ะชั้นที่7 7ซื้อเท่าไหร่เราได้ 2% ของคะแนนชั้นที่8นะ8ซื้อเท่าไหร่เราได้ 2% ของคะแนนชั้นที่9 9ซื้อเท่าไหร่เราได้ 2% ของคะแนน9แนะนำชั้นที่10ถ้ามีการเรียงต่อถึง10ชั้น นะครับเราก็ได้ 2% ของคะแนนอีกนะฮะ เราจะได้อย่างนี้ลึกลงไปทั้งหมด10ชั้นครับ ทุกคนฮะจะมีสิทธิ์ได้สูงสุดไม่เกิน10ชั้นถ้ามีการเรียงต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะได้ไล่ลดหลั่นกันไป ได้กันไปเรื่อยๆทีนี้ ถ้ามีการซื้อสินค้า300คะแนนนะฮะแล้วมีการเรียงต่อกันโดยอัตโนมัตินะ เราจะมีรายได้สูงสุดนี่คือลึกทั้งหมด10ชั้นฮะ10ชั้นเราจะมีรายได้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ รายได้เราจะได้อยู่ที่ 541,705 บาท 541,705 บาทเพียงแค่เราเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าจากห้างมาซื้อกันในระบบแล้วมาเราก็ทำกันแบบนี้ ทีนี้มันมีข้อแม้อย่างนี้ครับ ถ้าตัวเรานะครับ ไม่ชวนใครเข้ามาเลยไม่ต้องแนะนำใครเข้ามาเลยได้ไหมได้ครับ แต่รายได้ตรงนี้ จะเหลือครึ่งหนึ่งฮะถูกหาร2 มีรายได้ออกมา10,000เราไม่ชวนใครมาเลย ไม่ชวนคนมา3คน ต้องชวนคนกติกาคือชวนคนมา3คนครับถ้าไม่ชวน รายได้เหลือครึ่งหนึ่งมีรายได้ออกหมื่นเหลือ 5,000 มีรายได้ออกแสนเหลือ 50,000 มีรายได้ออก500,000เหลือ 250,000 อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเราชวนคนมาเข้าระบบเนี่ย3คน ชวนเข้ามาระบบ3คนตรงนี้ได้ไปเต็มๆครับ ได้ไปเต็มๆแค่นั้นไม่พอนะครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะฮะมันจะมีช่องนี้ขึ้นมาที่บริษัทแถมให้ครับ ช่องที่1นะฮะชั้นที่1เนี่ยเรามีรายได้มีทีมงานมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่บริษัทจะมีตัวคูณเพิ่มไปอีก 2% ชั้นที่2 2% ชั้นที่3ให้อีก 1% ชั้นที่4ให้อีก 1% ชั้นที่5ชั้นที่10ให้ชั้นละ 0.5% รวม10ชั้นถ้าเรามีทีม10ชั้นเราจะได้มีตัวเพิ่มอีก 9% ตัวคูณเพิ่มอีก 9% ไอ้ 9% ตรงเนี้ยนะฮะบริษัทจะจัดตั้งไว้เป็นอย่างนี้ไอ้นี่ครับเป็นกองทุน สวัสดิการครับ กองทุนมั่นคงหรือบางคนเขาเรียกกองทุนสวัสดิการเนี่ยฮะ ในกองทุนมั่นคงหรือกองทุนสวัสดิการเนี่ย มันทำงานแบบนี้ครับ สมมุติถ้าเราใช้สินค้าคนละ300คะแนน แตกตัวคนละ3คนลึกลงไปทั้งหมด10ชั้นเนี่ยไอ้กองทุนมั่นคงที่รวมทั้งหมด 9% เนี่ยมันจะออกมาตัวเลขกลมๆฮะ130,000 กว่าๆนะแต่ผมเอาตัวเลขกลมๆเมื่อมันออกมา130,000เอามาทำไงครับ 10% ก่อนฮะดึงมา 10% ก่อน 10% ก็คือเท่ากับ เดือนละ 13,000 13,000 นะฮะ 13,000 ใน 13,000 10% แรกนะฮะ จะถูกตัดเข้าเป็นกองทุนรถยนต์นะ บริษัทให้สิทธิ์ซื้อรถยนต์ได้ไม่เกิน2คันครับคันแรกไม่เกิน1,500,000 บาทเงินสดหรือเงินผ่อนก็ได้ คันที่2ผ่อนคันแรกดาวคันแรกผ่อนคันแรกเสร็จ มาซื้อสะสมเงินดาวผ่อนคันที่2ต่อ สะสมเงินดาวครับครบดาวเมื่อไหร่เอาไปผ่อนคันแรกเลยครับ แล้วเอาตรงไหนผ่อนครับเอาที่มันออกมาทุกเดือนนี่ครับผ่อนไม่ต้องไปหาเงินที่ไหน นะครับอีก 10% ครับอีก 13,000 ตัดเข้ากระเป๋ากองทุน บ้านครับให้สิทธิ์ซื้อบ้านได้ไม่เกิน1หลังหลังไม่เกิน4ล้านบาท อีก 10% ครับ อีก 13,000 ตัดเข้าเป็นกองทุนรักษาพยาบาล อันนี้ต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนก่อนนะฮะต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนก่อนไม่ใช่ว่าเป็นมาซื้อสินค้าผมใช้800 บาท เกิดปวดหัวตัวร้อนแข้งขาหักหัวแตกว่าเบิกค่ารักษาพยาบาลกับผมไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราทำกันโครงสร้างนี้เกิดขึ้นแล้วมีกองทุนมั่นคงแล้ว กองทุนมั่นคง 10% มันตัดเข้ามากองทุนรักษาพยาบาลมีเท่าไหร่เบิกได้ตามสิทธินั้น <coughs> สมมุติมันออกมาเดือนละ 13,000 ปีละ 150,000 ถ้าเราทำกับ JAP สัก10 ปีครอบครัวเรามีกองทุนรักษาพยาบาลอยู่สัก 1.5 ล้านเนี่ย ผมถามหัวใจคุณนะฮะ ตัวคุณเองครอบครัวคุณตัวคุณเองอุ่นใจไหมครับที่ว่าเรามีกองทุนรักษาพยาบาลไว้รองรับไว้สำรองไว้ 1.5 ล้าน เป็นผมผมก็อุ่นใจใครใช้สิทธิ์ได้มั้งครับตัวเราใช้ได้คู่สมรสใช้ได้ลูกเราใช้ได้พ่อแม่เราใช้ได้พ่อแม่คู่สมรสใช้ได้ เบิกได้แค่ไหนครับเบิกได้ตามสิทธิ์ที่มี เบิกแล้วหมดไปไหมหมดครับแต่อย่าลืมนะกองทุนรักษาพยาบาลเนี่ยถ้าโครงสร้างนี้มันเกิดแล้ว นะครับทุกอย่างมันก็จะไหลเข้ากระเป๋าแต่ละกองทุนลงไปเรื่อยๆทำไมต้องไหลลงมาเรื่อยๆก็เพราะว่าสินค้าที่เรามาทำเนี่ยเป็นสินค้าที่ทุกคนจำเป็นต้องใช้ใช่ไม่ใช่ ต้องแปรงฟันต้องซักผ้าต้องอาบน้ำต้องสระผม ถูกไหมฮะทุกอย่างเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้เมื่อใช้แล้วเราได้ผลประโยชน์ เราก็อยากจะซื้อซ้ำใช่ไหม คนไหนได้คนที่เขาได้ผลประโยชน์เขาก็อยากจะซื้อซ้ำใช่ไม่ใช่ นี่ครับนี่คือประเด็นครับเพราะฉะนั้นไอ้กองทุนตรงนี้ฮะ มันเป็นสวัสดิการ กองทุนสวัสดิการอีก 10% ครับตัดเข้ากระเป๋ากองทุน เกษียณอายุ คนบางคนครับ ไม่ใช่ทำงาน รัฐวิสาหกิจไม่ได้รับราชการไม่ได้ทำงานเอกชน ไม่มีวันเกษียณอายุฮะคนบางคนทำงานจนตาย ทำงานจนตายทำไมต้องทำจนตายก็เพราะมันไม่ต้องเลี้ยงชีพอ่ะไม่มีใครเลี้ยงอ่ะ ถูกไหมถูกไม่ถูกดังนั้นนะฮะถ้าเกิดเราเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าจากห้างมาซื้อกันในระบบ JAP แล้วมันเกิดแบบนี้ขึ้นมา ลองดูนะฮะถ้ามันออกมาเดือนละ 13,000 ปีละ 156,000 ถ้าเราทำกับ JAP เนี่ยสัก20 ปีถ้าตอนนี้อายุ40มาทำกับ JAP 20 ปีถึง60อยู่ประมาณ3 ล้าน ถึงอายุ60 ปี บริษัทเก็บไว้นะ 13,000 13,000 13,000 ครบอายุ60 ปีคือ3ล้าน ถึงอายุ60 ปีรับไปเลยครับ3ล้าน ตรงนี้เราเรียกกันว่าเงินบำเหน็จได้ใช่ไม่ใช่ เราเรียกว่าเงินบำเหน็จได้ใช่ไม่ใช่ ขณะเดียวกันครับเงินกองทุนมั่นคงหรือกองทุนสวัสดิการมันจบลงไหมฮะไม่จบครับมันยังไหลเข้ากระเป๋ากองทุนเกษียณอยู่เรื่อยๆเมื่อไหลอยู่เรื่อยๆคนอายุ60 ปีแล้ว60 ปี1เดือนฮะออกมาเรื่อยๆเนี่ยบริษัทก็จ่ายให้กับสมาชิกคนนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับตลอดชีพ ไม่เก็บแล้วอ่ะ60 ปีตรงนี้ฮะที่รับไปทุกเดือนเราเรียกว่ากองทุนบำนาญได้ไม่ได้ ใครอยากได้มั้งฮะแบบนี้ ผมก็อยากได้ใครก็อยากได้คนทั่วโลกอยากได้สวัสดิการแบบนี้ใช่ไม่ใช่ อยากมีรถยนต์บ้านรักษาพยาบาลอยากมีบำเหน็จบำนาญ เราสามารถสร้างกันเองได้ครับ <coughs> ไม่ต้องไปรับราชการหรอกครับเราสร้างกันเองครับ จากการเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าจากห้างมาซื้อกันในระบบ JAP แล้วเราก็ช่วยกันทำนี่คือการเป็นหุ้นส่วนกับ JAP ที่ง่ายที่สุดเลย ขณะเดียวกันครับมันยังไม่จบครับอีก 10% ครับตัดเข้ากระเป๋ากองทุน ฌาปนกิจครับ <coughs> ในกองทุนฌาปนกิจครับเก็บสะสมไปเรื่อยๆครับสมาชิกของเราถ้าจากไปเมื่อไหร่ ให้เอากองทุนฌาปนกิจเนี่ยจ่ายให้กับทายาทที่ระบุไว้ในใบสมัครแต่ก่อนจะจ่ายให้มาดูกองทุนเกษียณก่อนครับ กองทุนเกษียณเนี่ยจ่ายไปหรือยังถ้ายังไม่จ่ายเอา2กองทุนเนี่ยรวมบวกกัน จ่ายคืนจ่ายส่งให้กับมอบให้กับทายาทที่ระบุไว้ในใบสมัครเหมือนพินัยกรรมเลย ขณะเดียวกันครับทายาทที่ระบุไว้ในใบสมัครก็มายืนแทนตัวเราตรงเนี้ยเราเคยมีรายได้เดือนละ 500,000 ลูกเราก็มีรายได้เดือนละ 500,000 ต่อไป ในชีวิตนี้นะฮะเลี้ยงลูกมามีลูกแล้วเนี่ยฮะเราอยากให้ลูกเราลำบากไม่ตกระกำลำบากในการทำงานหรือเปล่า ถ้าไม่อยาก เป็นหุ้นส่วนกับเราครับ เปลี่ยนที่ซื้อสินค้าจากห้างมาซื้อกันในระบบเนี่ยแค่นี้ นะครับยังไม่จบครับในกองทุนมั่นคงอีก 50% ครับ เป็นกองทุนท่องเที่ยว แต่เป็นการท่องเที่ยวที่บริษัทประกาศกำหนดเท่านั้นนะครับไว้โควิดหมดก่อน ยังไงก็ต้องหมดจากโลกนี้ฮะโควิดอีกหน่อยมันก็จะเป็นโรคที่คล้ายๆกับไข้หวัดเนี่ยนะฮะถ้าพอเรามีวัคซีนมียารักษาแล้วไว้โควิดหมดฮะเรากองทุนท่องเที่ยวก็จะทำงานทันที คือมันทำงานอยู่แล้วฮะแต่มันก็เก็บสะสมไว้ พอหมดโควิดตูมขึ้นมาทีนี้เราก็ไปเที่ยวกันเนี่ย ขณะเดียวกันครับสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลาม สามารถใช้สิทธิ์ในกองทุนท่องเที่ยวตรงนี้ ครับเบิกนะฮะไปทำฮัจญ์หรือไปทำอุมเราะห์ได้ ปีนี้เบิกได้คนหนึ่งเบิกได้2คนอาจจะเบิกได้2คนไปสามีภรรยา ปีหน้าให้ลูกไป เนี่ยก็สลับไปเบิกกันไปได้ ทำฮัจญ์หรือทำอุมเราะห์ได้ สิ่งที่ผมพูดออกมาตรงนี้ไอ้สวัสดิการกองทุนสวัสดิการกองทุนมั่นคงเป็นกองทุนสวัสดิการที่คนทุกคนต้องการใช่ไม่ใช่ แล้วเราสามารถสร้างกันเองได้โดยไม่ต้อง ไปอะไรเลย สิ่งที่ผมพูดตรงนี้นะครับผมถามนะฮะมันมีความเสี่ยงอะไรสำหรับครอบครัวคุณไหม ความเสี่ยงอันแรกจะเสี่ยงต่อการสูญเสียเงินทองจำนวนมากมายไหม เราต้องเสี่ยงไหมฮะ เสี่ยงที่สองเสี่ยงต่อการสูญเสียชื่อเสียงของตัวเราเอง และวงตระกูลที่เราจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกล่าวเล่าสิบให้ทุกคนได้ทราบได้รู้ สูญเสียไหมเสียหายไหมเสี่ยงไหม ถ้าอะไรยิ่งไม่เสี่ยงโอกาสสำเร็จมันมีสูง ผมสร้างโครงสร้างนี้ผมเขียนระบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมต้องการให้ประชาชนทุกคนรู้ว่า เรายังมีส่วนแบ่งทางการตลาด ที่ทุกคนเนี่ยฮะสามารถเอื้อมถึงแต่เราไม่มีการรวมตัวกัน ผมจะใช้โครงการตรงนี้นะฮะ ให้ทุกคนมารวมตัวกัน เพื่ออะไรฮะเพื่อทุกไปผลประโยชน์กลับไปกับครอบครัวแต่ละคน เราต้องมาช่วยกันยกระดับชีวิตของคนพวกเราของพวกเราทุกคนให้ดีขึ้น ไม่ใช่ที่จะให้ปล่อยให้ทุนในทุนกำไรอยู่กลุ่มเดียว แล้วในสถานการณ์โควิดแบบนี้ คุณรู้ไหมฮะว่าการทำมาหากินลำบากมาก เรามาสร้างรายได้ง่ายๆกันเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าจากห้างแล้วมาเอาตรงเนี้ยมันให้มันเกิดประโยชน์กับเรา เสียหายตรงไหน ถ้าคิดว่าไม่มีอะไรเสียหายนะครับติดต่อผมมาได้เลยครับเบอร์นี้ครับ เบอร์นี้เลยนะฮะ 0 6 3 9 7 6 5 4 4 4 063 976 5444 ประทีป ชินวงศ์ประธาน JAP โอเคครับ เดี๋ยวยังมีผลประโยชน์อีกหลายอย่างนะครับ ที่จากการเป็นหุ้นส่วนกับเรา เป็นหุ้นส่วนกับเราง่ายๆครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องลงทุน เราไม่ต้องลงทุนจริงนะเพราะไอ้800 บาทเนี่ยถ้าเราไม่ซื้อที่นี่ก็ต้องไปซื้อที่อื่น มันคือค่าใช้จ่ายที่คุณต้องจ่ายมันไปแล้ว มันคือเงินที่คุณต้องเสียอยู่แล้ว ผมไม่ได้ให้คุณต้องไปเสียเงินอะไรมากขึ้น ทำให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวทำให้เกิดกับพี่น้องคนไทย ยกระดับคุณภาพชีวิต ให้มันดีขึ้น วันนี้คลิปนี้เท่านี้ก่อน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ